ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับนะมื้อนี้นะครับนะบ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องฝนตกครับผม นะครับเสียงที่ได้ยินนะครับมันอาจจะก้องแน่นะครับผมเพราะว่าข้างนอกที่แรกพี่จ่าว่าจะพาไปถ่ายทำบรรยากาศสดๆข้างนอกแต่ว่าฝนฟ้าบ่เป็นใจเสียเหลือเกินครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะ เป็นเมนูนะครับตามสัญญานะครับนะเป็นเมนูแซลมอนครับผมนะครับปลาแซลมอนตัวนึงครับผมนะครับนะที่แรกพี่จ่าว่าจะจัดยูแมคโครนะแต่ว่าพี่จ่าเคยซื้อมากินบ้างแล้วนะครับเนื้อมันบ่ช้ำมันบ่ เนื้อมันสีบ่งามครับพี่น้องนะครับถึงพี่จ่าเป็นคนที่บ่ค่อยกินแซลมอนแต่ว่าก็น่าจะพอรู้ว่าปลาสดกับบ่สดนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับนะบังเอิญพี่จ่าก็เลยไปพ้อเจ้านึงนะครับนะ ผมคิดว่ามันน่าจะระดับนะครับต้นๆของประเทศก็แล้วกันนะครับเนาะเป็นสลับของ ฟาร์มไม่อย่างกันล่ะ อันนี้เป็นฟาร์มเพิ่นนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์โดยตรงครับผมนะครับเป็นแซลมอนฟาร์มนะครับเนาะของม่อนอ้วนครับผมนะครับของม่อนอ้วนบ่ <laughs> ผมเล่าว่าวัน บ่ค่อยนั่นปันไหนพี่น้องโอ้ยเนาะ ม่อนอ้วนฟาร์มครับผม นะครับนะอันนี้เป็น วาซาบิครับผมนะแต่ว่าเพิ่นพี่จ่าสั่งตัวนึงครับผมแต่ว่าเพิ่นแล่มาให้ตามใจครับผมผมก็เลยบอกว่าให้แล่เป็นซาชิมินะครับเพิ่นก็เฮ็ดมาให้ผม สามกล้องนะครับ3กล้องแล้วก็อีกเครื่องนึงอยู่นี่ครับผมนะครับอันนี้อีกเครื่องนึงแล้วก็หัวกันอยู่นี่นะครับได้ครบส่วนทุกอย่างครับผมบ่ว่าจะเป็นท้องมันนะครับท้องมันก็อยู่ในถังครับผมบ่ได้ออกมามันไม่มีหม่องวางนะครับเนาะมาพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมเห็นมึงหัวมันก่อนนะครับหัวใหญ่ๆไหมพี่น้องก็เห็นหัวปลาแซลมอนบ่ นี่เอ้ยมึงครับผม <laughs> นี่ครับผมจัดมาเป็นโตนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับนะไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ จัดเป็นโตเลย อึ๊บเอ้ยกินคักๆรสมือเนี่ย <laughs> โอ้ยสำหรับน้ำจิ้มนะครับนะเพื่อนก็มีแถมมาให้4ขวดนะครับนะผมเทไปแล้วนะครับเหลือ2ขวดนะเป็น ซอสโซยุครับผมนี่ เป็นซอสโซยุกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะรสเด็ดเลยครับผม มา บาทนี้แล้วก็เป็นวาซาบินะพี่อันนี้พี่จ่าบ่ค่อยมากดอก <laughs> แกะกินทีละกล้องกันแล้วกันเอาไหนก้อนละเหรอ นะเอานี่ละเอาวางยงในละเอา เอ้ยบางเนื้อช้ำๆพี่น้อง นี่ ป้าโถ เบิ่งครับผม เนื้อช้ำๆเลยครับนี่ป้าโถ โอ้สีสันไหม เอา ลุย <laughs> เอาแม่ ใส่มือกันแล้วกันนะพี่จ่าขออนุญาตใส่มือกันแล้วกันใส่มือกันแล้วกันนะเขาก็ต้องพิธีรีตองใส่อันนี้ดอกอาร์พี่จ่าลองทดสอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมันจะเป็นแบบไหน อันนี้ซีฟู้ดนะครับนะ หวานเนาะ พี่จ่าบอกคำเดียวว่า แซ่บ แซ่บก็ของห้าง <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเขา มันน่ะเนาะ มาบัดนี้ลองน้ำจิ้มซอสโซยุ โอ้เพิ่นปาดได้งามอีดีพี่น้องเมืองตอนแบบมืออาชีพอีดีครับผมนะสำหรับฟาร์มนี่ครับผม <laughs> พี่จ่าบ่เสียแรงเลยนะครับหน้าที่ สั่งเพิ่น นะครับ บ่แพงนะครับนะลองโทรไปถามเมื่อกันแล้วกันนะครับสำหรับที่ยูนะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะขึ้นไว้ ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในวิดีโอครับผมนะก็จังได๋ก็สอบถามมึงกันแล้วกัน
กินวาซาบิโอ้
น้องใส่วาซาบิหลายพวดพี่น้อง ว้าถั่ว ลองกินบ้าง
กินเต็มแล้วได้กินเยอะ
โอ้
ได้กินเยอะ
แต่ว่าหัก วาซาบิหลายหักแซ่บเพื่อกันนะผมมาอาจจะทรมานจากหน่อย <laughs> อาจจะทรมานจากหน่อยครับเพราะต้องอย่างมากมายแต่พี่น้องนะครับเนาะ มึงกล้องนี่ปะ มันมีหลายแบบครับเพื่อนท่านมาให้ผมหลายแบบ อันนี้น่าจะเป็น มึงพี่น้อง มึงครับผม สวยงามมากเลยครับผม มึงเพื่อนหั่นแล้วเพื่อนแบบจัดมาให้ผมแบบในกล้องแบบยังสวยงามเลยครับพี่น้องมึงดูนะ ป้าโถ อันนี้เขาเอื้อนอย่างมันน้อเนี่ย
ท้องปะ
น่าจะเป็นท้องมันไหมพี่น้องแล้วผมลองมึงนะ ลองมึงก่อน
เป็นไง
กินมันดูมั้ง อันนี้แซ่บอ่ะ คือจังแบบว่า มันเนาะ คือจังแบบ เพื่อนกับเจ้าแบบมันเอาขวดนมมามัดใส่หนีไว้ให้ผมกินนี่แหละโอ้แซ่บอีหลีครับผม ป้าตัว มา โซยุใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด มะพร้าวเดียว ทำยังไงคือก็ครับผม ขยับมาขยับมาน้องจิตกแล้ว น้องจิตกกัน โต๊ะแล้ว ได้ผักสลัดมากลับ ขอทานนะ อย่าไปหย่ำโดน
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอีหลี กินว่าเป็น
นะ
กินว่าเป็น
ไม่ไหวแล้ว
เออ
<laughs> พี่น้อง น้องบอกว่าบ่ไหวแล้วครับผม <laughs> น้องไม่เคยกินนะครับนะ ครับก็บ่ว่ากันนะครับเนาะว่าน้องเป็นเทแรกคือกันหน้าที่ กินแซลมอนนะครับเนาะเป็นแซลมอนสดๆนะครับบ่ต้องอหย่างมากมายดอกครับบ่เป็นหยังครับผม เมืองพี่จ้ากินกันแล้วกัน
ไม่ไหว
ตอนเงี้ยๆเลยครับผม ลวกน้ำบ่
น้องน้ำคือ
นะครับนะพี่น้องนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตคัดภาพแป๊บนึงครับผม น้องบอกบ่ไหวครับพี่น้องกันเลยได้ไปต้มให้ครับผมนี่ <laughs> นะน้องบอกว่ากิน 2-3 คำเริ่มบ่ไหวแล้วเพราะน้องบ่เคยกินครับผม นะก็เลยเอาไปลวกนะครับเนาะเอามาน้ำมาเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าพี่จ้าก็คือเก่าหั่นล่ะ นะพี่จ้าคือเก่าหั่นล่ะนี่ เสียบๆคือเก่า เป็นไหนใครเก่าวะ <laughs> เจ้าพี่จ้าก็ต้องกินอันลวกมันก็เดินเป็นไง เอามันก็แซ่บคือคนละแบบ มันคล้ายๆปลา เนาะคล้ายๆปลาอย่างเหรอ
เป็นนินย่างปะ
มันบอกว่าถือกับพี่น้อง แต่ว่า สิ่งที่มันหายไปคือความมันครับนะสู่อันนี้บ่ได้ สู่แบบซาซิมิดิบบ่ได้ แบบเนี้ยมันครับผม เด็ดผักก่อน ก็ผักพริกเจ้าใส่นี่ไป แหล่ตอนงามๆครับผม นะครับสมที่เป็นฟาร์มนำเข้านะครับ พันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์จากประเทศนอร์เวย์ ขึ้นซื้อแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ ผมคิดถึกนะครับนะที่ผมตัดสินใจสั่งเพิ่น พี่จ่าบอกแล้วว่า ถ้าพี่จ่าได้กินอ่ะบ่กินครับเปียงสองเปียงอ่ะ จัดเป็นโตเลยเนาะ <laughs> อีกเครื่องนึง นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนกิน นะครับเดี๋ยวถามมึงค่ะติดตามมึงกันแล้วกันอ่ะ แต่เพิ่นแรงงามๆพี่น้อง นะครับบ่มีก้างบ่มีหยังติดมาเลยแม่ เพิ่นใส่กล่องมางามงาม เอา เนี่ยครับผมเพิ่นจัดเรียงมาให้แบบงามงามไหม บ่มีที่ตีครับผมคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าก็คืออยูไซก็กินได้ครับผมซุมื้อนี้อยูไซกินได้เพราะว่าอย่างวันที่เพราะว่า รถเย็นนะครับเพิ่นส่งผ่านรถเย็นอยู่ทงให้ทงนากินได้พี่น้อง อยู่ป่ามันก็กินได้อยู่ป่าอ้อยก็กินได้ซุมื้อนี่ครับผม นะครับ อยู่อันป้ายางก็กินได้ครับผมนะผู้ใดขึ้นอยากอย่าลืมโทรสั่งเลยครับผมผมการันตีนะครับ ผมการันตีเลยแซ่บก็อยู่ห่างครับ สด ที่สำคัญมันสดนะ
มัน
โอ้มันนี่เหรอ อ้าโถ มองท้องมันโคตรมันเลย ท้องมันคือจังปลาดอลลี่อ่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหัวพี่จ้าต้มยำนะครับนะหัวกับอัน
หาง
หัวกับอีหยังเขาเอิ้นอีหยังก่อนเดี๋ยวไอ โครงกระดูกมันอะนะครับเดี๋ยวพี่จ้าจะต้มยำอื่น แซ่บๆไปเลย วาซาบิคืนดัง โอ้สะใจดี กลับมาแข้งผมเข้าไป ต่อยวะเนี่ย
พอละ
<laughs> น้องว่าบ่ไหวแล้วอันแบบเนี้ย มันมีความคาว เนาะ คือจังแบบ เอาเนื้อปลามาจุ่มนมเนี่ยพี่น้องนะครับความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ โอ้ ถูกใจอะไรพี่น้องเอ้ย สำหรับคนมักนะครับก็น่าจะรู้นะครับสวรรค์ของแซลมอนน่ะเวลากินแล้วเนี่ยโอ้ยสุดยอด วาซาบิขึ้นดัง ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ตอนหนาๆไงๆ <laughs> สำหรับพี่จาก็แล้วครับนะบ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องนะครับนะอันนี้มันบดได้แล้วเพราะเนื้อมันพลอยครับผม ลวกสุกโพดนะ
แมน มันเละ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคำสุดท้ายก็แล้วกัน โอ้ กินได้หลายเติบนะครับเหลือกล้องนึง นะครับว่าหลังจากที่เพื่อนไส้ให้ผมมา4กล้องนะครับเปิดไปแล้ว3นะเหลือกล้องที่4แล้วก็อีกเครื่องนึง <laughs> ไม่รู้ว่าที่เฮ็ดอย่างกินนะครับเดี๋ยวทาติดตามมึงกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวสำหรับ มื้อนี้ก็จะส่งท้ายได้ชิ้นนี้แหละครับผมเอาอีกบ่เนี่ย
พอแล้ว
นะ <laughs> เอาจังไงพี่น้องมึงดู เอา
พอแล้วพอแล้ว
มาพี่น้องมา โอ้คือตอนไงเดี๋ยวละ <laughs> เริ่มอิ่มเลยพี่น้องผมกันเลย
กินไปหลาย
มือกินไหลดีอ่ะ เอาพอหอมปากหอมคอพี่น้อง นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะเป็นคลิปวาซาบิปลาแซลมอนครับผมนะเป็นซาชิมิสดๆนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าบ่ไหวแล้วท่านพี่น้องบ่เคยกินครับผมนะต้องเข้าใจนะครับนะคนบ่เคยกินยังไงก็บ่เคยกินครับพี่น้องพอมากินเท่าแรกมันก็เป็นจังซี่แหละครับ นะครับบ่ว่าแม่นผู้ใดคือกันพี่จ้าคือกันครับผมถ้าเคยกินครั้งแรก อาจจะคอแข็ง อันนี้คือเว่ากันตามตรงนะครับแต่ว่าพอกินไปกินไปปุ๊บโอเคมันเริ่มแซ่บเริ่มอย่างปุ๊บความคอแข็งจะบ่มีนะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะ เคินว่าจังไงล่ะก็คือตามบ้านนอกพวกผมเนี่ยเอา พี่น้องครับผมไฟดับครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่จ้านะครับนะเมื่อกี้ภาพมันตัดไปคือไฟดับครับผมนะครับเอามาปิด คลิปกันแบบ เลียวๆเลยมื้อนี้ครับผมนะมื้อนี้ไฟดับนะครับมันดับบางนึงนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้นะครับคือก็แหละครับนะเพียงแค่กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ้านะครับนะอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ต้องอย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้องนะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับไฟมันดับนะครับก็ต้องขออภัยหลายนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พี่จ้ากับน้องนะครับขอตัวจากลากันเพียงแค่นี้แหละครับเนาะเอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.